อ่ะละอ่ะ
พี่สุ สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดี
เปิดกล้องเลยค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ วันที่วันที่ยี่สิบเก้าเนาะใกล้จะสิ้นเดือนละ
ยี่สิบเก้า
ใกล้จะสิ้นปีด้วย
ใกล้จะสิ้นปีแล้วครับก็เหมือนเดิมทุกวัน ทำกับข้าว
เดิมเดิม
<laughs> อะไรเดิมๆไม่เหมือนกันวันนี้ทำแกงพริกแกงมัสมั่น เอาไว้นะครับ แล้วก็ทำมา
ลุงเปีย
ไส้ ไส้ปอเปี๊ยะเอาไว้เดี๋ยวจะทำปอเปี๊ยะ เอ่อเจกับปอเปี๊ยะไก่นะฮะ
จ้า
แล้วทางนี้ก็
อาหารพนักงานค่ะ
ทอดมัน
สาววันเขาก็จะ ตำตีนไก่นะครับใส่
อาหารพนักงานค่ะวันนี้
น้ำปลาร้าแบบ รสแซ่บๆเลยนะฮะ นี่คือเต็มเต็มครกเลยนะครับน้ำจิ้มน้ำซับน้ำ ตำนะฮะ พอแล้ววันพอเป็นสีสันเฉยๆใส่ยั่วๆวันนี้ตำตีนไก่นะฮะ
พอใช่ไหม เยอะๆพี่เอาไว้แชะ
อ่ะวันก็ใส่รส ใส่แล้วกรุกรุ
โหพี่ครกเรามันเล็ก
ไม่เป็นไร
เล็ก
จับดอกอ่ะ ใส่เลยยั่วๆตำตีนไก่
กระเด็น
คลุกคลุกอ่ะ ใส่อีกใส่อีก
หนูว่าน่าจะขยำในถาดนะพี่ขยำในไอ้นั่นน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คนคลุกในนั่นแหละ
หนูกลัวมันหก
เดี๋ยวเทลงนี้ก็คลุกเอาเอานั่นมาเอานั่นมาเลยเอานั่นมาเทนี่เลย
เออเทลงนั้นคลุกเลยดีกว่า อืม
มันเยอะไปโอ
มั้นเยอะ
ย น่าสงสารเนาะ
ครกเล็กครกเล็ก นี่ มาเด้อจ้าแซ่บๆจ้ามีมะกอกด้วย
น้ำจิ้มก็ใส่มะกอกด้วยพอดีเอามาจากเมืองไทย
มาจากลำปางนั่นบอกพี่
แช่มาสามพันปีละมะกอก
<laughs>
<laughs> โอ้แซ่บแซ่บแซ่บอ่าคนคนคลุกคลุกคลุก
โอ้ยหอมมากเลยค่ะ
โอ้ย ไอ้น้ำนั่นก็หมดพี่เอ้ยหนูจะเมื่อวานหนูก็เปลี่ยนดัดแปลงไปนิดนึง
หอมหอม
น้ำอะไร
หอมหอมหอม
น้ำยำเมื่อวานยำสาม
ก็
เอาหนูก็บอกไปแล้ว
ก็น้ำยำพี่นั่นไงก็บอกว่าเวลายำก็
ทำแล้ว
เอามาเอาน้ำตาลก็ใส่เพิ่มน้ำตาล
นั่นแหละหนูใส่แล้ว ใส่น้ำตาลกับซอสพริก
อืม
มากินด้วยกันนะจ๊ะอร่อยอร่อยจ้า
โอ้โห ยั่วๆอร่อย ฝั่งนี้ก็ลวกเส้นนะฮะลวกอะไรนะขนมจีน มืดๆหน่อยนะครับ อาหารพนักงาน
อาหารพนักงานจ้า
เอ้ยพอแล้ววันแซ่บ
อืม เดี๋ยวปลาร้าหน่อยนึงจะได้อะของหายาก
เอ้ยอย่ากินเลยน้องตีนไก่มากินตีน
พี่
โอ้ยแซ่บ
<laughs>
ๆสวยเลยทีนี้
โอ้
พี่ใส่นี่นิดนึง
น่ากินเนาะ ตีนไก่ต้ม
จะได้เป็นสีสัน
อืมถาดใหญ่เบ้อเริ่มเลยกินยำ ตีนไก่ตำตำตีนไก่ใส่น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าแม่สุหรือเปล่า
อืมน้ำปลาร้าแม่สุ
น้ำปลาร้าแม่สุสุรินทร์
บุรีรัมย์เออสุรินทร์
นั่น
ของสาวสุรินทร์
น้ำปลาร้าแม่สุสุรินทร์นะจ๊ะ
ผสม น้ำปลาร้าของ
พิมพิมรี่พาย
เวียดนาม
นางพิมพิพาย <laughs> นางผีพาย
น้ำสี
<laughs>
นางผีพาย
เอาวานดูดน้ำขนมเจียนไอ้ขนมเจียนได้ก็เอาออกมาโลด
อืม
นางผีพาย
สวยละ
เออไปเราไปกินข้าวก่อนกินข้าวเสร็จแล้วก็จะห่อลุงเปียต่อนะฮะ
อุ้ยตายแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่นะลงแห้งจะได้
ไม่ค่อยว่างอืม จับดูสิว่าถ้ามันเปื่อยแล้วก็พอ เดี๋ยวจะทำทอดมันปลาต่อ ไม่มีเม็ดกระถินเนาะ
ไม่กระถินไม่สตอพี่
ไม่มี
อืม
กินดีให้ลูกค้าหงาย
โยน
ไม่มีเม็ดกระถินก็โรยเม็ดบักถั่วลงไป
ท้อง
อืม
มีนั่นไหม
มาถั่วมันแหล่จังเลยอ่ะ
อืมมันแหล่
น้ำเกือบแห้งเลยพี่
อืม
เมื่อกี้
อืม
เส้นก๋วยเตี๋ยว
ไปเรามากินกันก่อนแล้วเดี๋ยวก็ลุยงานต่อนะครับ จะห่อลุมเปียเจแล้วก็ลุมเปียไก่แล้วก็ทำทอดมันปลานะครับ
ฮะ พี่นรงค์อ่ะแกชอบใส่น้ำน้อยอ่ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
อ่ะพี่
ตอนนี้ร้านก็ยังไม่เปิดนะครับใกล้จะเปิดละเดี๋ยวอะไรเสร็จก่อนของทุกอย่างยังไม่มีเลย
พี่อ่ะ
นี่ครับเมนู
หนูทำให้
อันนี้ใครอยากกินพริกก็กินนะ
หนูทำ นู่นไงหนูใส่ให้แล้วพี่
เนี่ย ใครอยากกินพริกก็กินพริกสดมะนาวก็มีครับ คนไทยในต่างแดนนะครับเมื่อทำงานก็ต้องทำงานร้านอาหารนะฮะ เป็นกรุ๊ปอยู่ในครัว เงินเดือนก็พอได้ครับ เงินเดือนก็ตกอยู่ หลักหลายหมื่นอยู่ ถ้าเป็นเงินไทยนะ แต่ก็สิ้นเดือนมาก็สิ้นใจ ค่าใช้จ่ายเยอะ
<laughs> สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ
ตักข้าว
โอ้ยเยอะไป
ไม่เป็นไรก็ไปแบ่งเอา หุงข้าวเดี๋ยวต้องหุงใหม่อีกแล้วถ้ารอให้มันคายกัน
พี่หนูไม่เอาข้าว
โอเค
อ๋อเป็นเป็นหน่อ เป็นพระแล้วเหรอ
อะไร
ไม่กินข้าว
กินเส้น
มันเขาจะกินเส้น
กินเส้นเป็นเด็กเส้น
กินเส้นจ้ามาจ้ามา
เก้าอี้มาอีกเก้าอี้มาอีกตัว อ๋อ
มาช้อนกัน
มาจ้ามาจ้าเอานั่งจ้า
จะ
เดี๋ยวหนูไป
เออ
เอาไอ้นี่ก่อน
อ่ะ สาวสุรินทร์วันนี้จะกินน้ำตา
น้ำช่วย บะมี่ให้กิน
อืม
กระดาษ
พร้อม
สาวสดสดสาวสุรินทร์นะสาวสด
ค่ะ
สาวซิงสาวสุรินทร์
อืมสาวสดให้สาวเมืองพิจิตร
สาวแต่ไม่ซิงจ้ะ
อยู่เมืองไทยไม่เคยรู้จักกันนะแต่มาเมืองนอกนี้มาจากทุกที่ทุกทางก็มาก็ต้องมารู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะเพราะทำงานอยู่ด้วยกัน
รู้จักหมด จากเมืองใต้เมืองเหนือรู้จักหมด
อืม มาจากใต้จากเหนือจากอีสานภาคกลาง คนไทยก็อยู่เยอะเหมือนกันครับที่เมืองไอนโทเฟนเมืองแครอกใกล้ๆแถวนี้นะครับข้างนอกนะครับสังเกตว่าจะโล่งตามถนนหนทางเพราะช่วงนี้ที่ประเทศ
ให้ดูไฟ
ไฟ
สวยๆนู่นนะพี่
ไฟยังไม่ไอ้นั่น
เนเธอร์แลนด์เขา เคอร์ฟิวนะฮะเขาล็อกดาวน์นะฮะ
ล็อกดาวน์
จนถึงวันที่สิบสี่ มกราหลังจากนั้นเขาเขาว่ากันอีกทีนะครับว่าร้านอาหารอะไรจะเปิดได้หรือเปล่าแต่ร้านเรานี่เปิดได้นะครับเพราะเป็นร้าน
พี่นรงค์
afhalen เป็นร้านแบบ เทคเอา a
ซื้อมากลับเอาไปเอาไปกิน
มันถามอ่ะ
โทรมา
บ้าง
เป็นเป็นอะไรนะคล้ายๆอาหารตามสั่งเนาะ
แล้วก็มารับแล้วไปเลย คล้ายๆบ้านเราก็คืออาหารตามสั่งฮะแต่ว่า
ใช่
เขาไม่ให้รอในร้านคือว่า
โทรมาแล้วก็มาเอาไปเลย
โทรมาแล้วก็ไม่ถึงยี่สิบนาทีก็มาเอาเลย
อร่อยมากเลยวัน
เมื่อวานนี้ลูกข่าวว่าแขกเยอะสองสาวเขาอยู่นะครับขายดี อืม
จะตีกันอยู่ในครัว
อืม สองคน
<laughs> ไอวันแกงตั้งแบบแบบของพี่ณรงค์เลย
ไม่ตี
<laughs> สองอัน
แกงตั้งเรียงสองหม้อเลย
อ่า ก็ต้องทำอ่ะเนาะใช้ไหวพริบเอา
อือฮึ อืม
ได้ละ
ทำได้ ทำได้แค่นั้นนะ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
อืมสุดยอดเลย
ตีนไก่เปื่อยไหมเปื่อยแล้วเนาะ
สวยแล้ว
อืม โอ้โห กินพระบาทาบาทาไก่
เอากระทะก่อน
ลูกค้าอย่าเพิ่งเข้ามานะแทะตีนก่อน
อืม
เดี๋ยวลูกค้าตกใจ
ใส่มะกอกด้วยนะครับเนี่ยพอดีเอามะกอกมาจากเมืองไทยเอามาใส่ตู้แข็งเอาไว้ เวลาออกมาใช้ก็เหมือนเดิมนะครับรสชาติทุกอย่างสีสัน เหมือนเดิม อาสาวันมีอะไรฝากถึงเมืองไทยมั่ง
คิดถึงบ้านอยากกลับบ้าน
คิดถึงบ้านอยากกลับบ้านสาวสุก็บอกว่าคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านแต่กลับยังไม่ได้ตอนนี้
ปีใหม่ คิดถึงแม่
ทุกคนกลับไม่ได้ตอนนี้ผมก็คิดถึงบ้านอยากกลับบ้านเนาะอยากไปอะไรนะหน้านี้บ้านเราก็เริ่มหน้าหนาวเนาะ
สะเดา
อยากไปกินสะเดาอยากไปใต้
อ่ะ
พุทรา
เขียดอยากไปใต้เขียด
อืมพุทรา
เขียดกระโดดยงยงเห็นไอ้ไอ้นั่นเขาลง
เออ เอออิจฉาคนไทยเนาะที่เขาอยู่ชนบทอะนะแต่ในกรุงเทพไม่อิจฉาหรอกเพราะ <laughs> กรุงเทพเขาก็คงลำบากเหมือนเรานี่แหละ แต่ว่าคนอยู่ในชนบทนี้
สบาย
โอ้ยอิจฉา
ส่องส่องจิ้งดงจิ้งหรีดนะ
เอออยากกินอะไรได้กินหมดเนาะปลูกผักปลูกโอ้ย
ใช่ โอ้ยเมื่อวานนี้น้องแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงอืม
อืมแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง
อาหารชั้นสูง
แกงขี้เหล็กใส่หนังภาพยนตร์ มาเด้อแฟน เอฟ ซี ทั้งหลายมากินตีนไก่กัน
อร่อยมากเลย
ทางนู่นทางเมืองไทยก็คงจะได้กินบ่อยแล้ว แต่ทางที่นี่นี่ก็คือ นานทีกินทีเนาะ
ใช่
อืม
มันก็แพงด้วยแหละ
มันก็แพงแล้วอีกอย่างตีนก็มันไม่ค่อยมีเวลาที่ว่าจะมาทำกินกันเนาะเนี่ยได้โอกาสดี
ถ้ากินที่บ้านถึงจะสะใจนั่งแทะ
ขาดคนอีกคนหนึ่งนะสาวติ๋มสาวติ๋มก็ไม่เห็นโผล่เลย ชวนอยู่แต่ว่า
สาวติ๋ม เก็บตัวเงียบเลย
นางเก็บตัวจะไปเมืองไทย ฝั่งตรงโน้นก็เป็นตึกนะครับ ที่ว่ามีเปิดไฟไว้ไฟนี้ก็มีประมาณหกเจ็ดสีละ
เจ็ดที
เปลี่ยนตลอดเวลาเดี๋ยวก็เปลี่ยนสองสามนาทีก็เปลี่ยนนี่ตอนนี้เวลาประมาณสามโมงครึ่งจะสี่โมงนะครับ มืดเริ่มมืดละ ที่นี่ห้าโมงก็มืดตื้อๆแล้วนะครับ เดี๋ยวฝรั่งมันหอบลูกหอบหลานไปไหน
<laughs> ทั้งหลังทั้งหน้าเลย
อืม อืมทั้งข้างหลังข้างหน้าผลิตลูกจังเลย
ดีนะมันไม่จูงอีก
คิดถึงเมืองไทย คิดถึงทุกคนเลยที่เมืองไทยเนาะ
ใช่
คิดถึง อืม อยากกลับเมืองไทยเนาะ ชีวิตเมืองนอกไม่ได้ดั่งใจสักอย่าง
ใครว่าสบายล่ะ
ไม่ได้สบายนะอยู่เมืองนอกอะ่ะ
คนสบายคนได้ผัวรวยก็สบายไป
เออมันน้อยคนที่จะได้ผัวรวยอะ่ะ
เขาไม่ต้องทำอะไรเลย
เราก็ปั่นจักรยานขับมอเตอร์ไซค์โต้ลมหนาวโต้ฝน วันนี้ฝนตกนะครับ
ปั่น
ทั้งวัน
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานมาทำงาน
ไอ้นั่นสู้กับลม
เราก็รวยเรารวยงาน
อืม
<laughs> งานเยอะแยะ
มาทุกวัน สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจเหมือนกัน เงินเดือนก็ได้หลายหมื่นอยู่นะ แต่ละคน แต่ว่าถ้าเป็นเงินไทยอะเนาะ
จ้ะ
หลักหกหลักเจ็ดหลักแปดนั่นแหละ
ประมาณ ของหนูสองสองพันหก รวมเบ็ดเสร็จนะ
ก็คงจะประมาณนั้นแหละ พี่ทำตรงนู้นก็ประมาณเดือนแปดหมื่นกว่า แปดหมื่นห้า เก้าหมื่น
ก็
ยังไม่พอกินเลย ถ้าเป็นเงินไทยนะครับ แปดหมื่นห้า เก้าหมื่นก็ได้ น้ำซุป ทีมก็เริ่มมีแล้วนะครับ เริ่มมาแล้ว ตอนนี้เวลา บ่ายสองโมงกว่า ร้าน อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ทำพวก เอ่อ พาสปอร์ตอะไรนี่ฮะ อันนี้กำลังเตรียมไว้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะมี ปลานะครับ มีเนื้อ มีไก่ มีกุ้ง หอมหัวใหญ่ แล้วก็มีแครอท แล้วก็มีบรอกโคลีผักกาดขาว เห็ดแชมปิญอง noodle ไข่ไก่นะฮะ อันนี้จะเป็นชุดสี่คนนะครับ สำหรับสี่คนนะครับ ด้านนี้ ด้านนี้สำหรับหกคนนะครับ มันก็จะเยอะหน่อย ก็จะมี เนื้อสอง ที่ปลาสองที่กุ้งสองที่ มีไก่สองที่นะครับ ทุกอย่างก็ double ไป หัวละยี่สิบห้ายูโรนะครับ อันนี้สำหรับหกคนนะครับ เดี๋ยวแต่น้ำซุป เดี๋ยวรอน้ำซุปเสร็จเขาก็จะมารับกันนะครับ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตั้งน้ำซุปหม้อ แล้วก็เราก็จิ้มจิ้มจุ่มนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราเนาะ ร้านช่วงนี้ก็จะขายดีหน่อยนะครับ ช่วงแก๊สนะฮะคริสต์มาส วันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะครับ วันที่แก๊สอาคน ขายก่อนได้นะฮะ นี่ครับ นี่แขกกำลังด้อมๆมองๆ อืม เนี่ยครัวคนสวยแล้วก็สู้ตาย ทำงานสู้ตายพอไม่มีพอดีแขกข้าวพอดีครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับให้
มีแขกเข้าแล้วเหรอ